นี่คือการต่อสู้ระหว่างข้ากับมัน จิตวิญญาณโบราณที่ถูกขังอยู่ในหนังสือ มันต้องการร่างกายฉันเพื่อเป็นทางออก และมันจะไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ นี่คือเรื่องจริงของฉัน การเผชิญหน้ากับความมืดที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อนแสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ มันสาดส่องลงบนพื้นไม้สีเข้ม ทำให้ฝุ่นละอองเล็กๆลอยละออยระยิบระยับ บรรยากาศในห้องสมุดโบราณแห่งนี้เงียบสงบจนได้ยินลมหายใจของตัวเอง มีเพียงเสียงกระดาษแผ่นบางที่ฉันกำลังพลิกเปิดอยู่ หนังสือเล่มนี้มีปกหนังสีน้ำตาลเก่า มันถูกวางอยู่บนชั้นหนังสือสูงสุดโดยบังเอิญ ฉันมาที่นี่เพื่อค้นคว้างานวิจัยชิ้นสำคัญ แต่บางสิ่งดึงดูดให้ฉันหยุดและหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา มันไม่มีชื่อเรื่องบนปก มีเพียงลวดลายประดิษฐ์สีทองที่จางลงตามกาลเวลา ฉันค่อยๆเปิดหนังสือออกอย่างระมัดระวัง หน้ากระดาษบางกรอบและเหลืองซีด กลิ่นอับของกระดาษเก่าผสมกับกลิ่นไม้โบราณโชยเข้าจมูก แล้วสายตาของฉันก็ไปสะดุดกับภาพวาดหนึ่ง มันเป็นภาพวาดด้วยหมึกสีแดงชาติ ภาพของผู้หญิงในชุดโบราณที่ไม่คุ้นตา เธอมีรอยยิ้มที่ทั้งอ่อนโยนและเจ็บปวด ดวงตาของเธอดูมีชีวิตชีวาเกินจริง ราวกับกำลังจ้องมองตรงมาที่ฉัน ทันใดนั้นเอง ลมแปลกๆก็พัดโชยเข้ามาในห้อง เปลวเทียนบนโต๊ะใกล้ๆสั่นไหว เงาของฉันบนผนังดูเหมือนขยับได้เอง ฉันรู้สึกเยือกเย็นวิ่งขึ้นมาตามสันหลัง และแล้วเสียงกระซิบก็ดังก้องขึ้นอินไซต์หัวของฉัน มันไม่ใช่เสียงของฉันเอง แต่เป็นเสียงของผู้หญิงที่น่าขนลุก เธอพูดคำว่า ในที่สุดเจอก็มาถึงแล้ว ฉันพยายามห่มปิดหนังสือเล่มนั้นอย่างรวดเร็ว แต่มือของฉันแข็งเกร็ง ดวงตาของผู้หญิงในภาพดูเหมือนจะพลิกไปทางฉัน รอยยิ้มของเธอค่อยๆเลือนลาง แทนที่ด้วยแววตาอันว่างเปล่า และจากนั้นเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและใกล้กว่าครั้งก่อน เจ้ามาแทนที่ข้าแล้ว ฉันไม่สามารถขยับตัวได้ ร่างกายของฉันแข็งเทื่อราวกับถูกห้อมล้อมด้วยน้ำแข็ง ลมหายใจของฉันติดขัด ความรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านจากปลายเท้าสู่ศีรษะ หนังสือเล่มนั้นยังคงเปิดอยู่ตรงหน้า แต่ภาพวาดของผู้หญิงในหน้ากระดาษเริ่มเปลี่ยนแปลง ดวงตาของเธอกว้างขึ้น ปากของเธอค่อยๆเบิกบาน จนกลายเป็นรอยยิ้มที่กว้างเกินจริง และน่ากลัว เสียงกระซิบนั้นดังก้องอยู่ในหัวฉันมากขึ้น เจ้าได้ยินข้าไหม เจ้ารู้สึกถึงข้าไหม ข้าถูกขังอยู่ที่นี่มานานเกินแล้ว แสงเทียนในห้องเริ่มริบร่วง เงาบนผนังเริ่มโค้งงอและขยับได้เอง หนังสือบนชั้นเริ่มสั่นสะเทือน ราวกับมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเฉพาะในห้องนี้ ฉันพยายามร้องตะโกน แต่เสียงไม่ยอมออกมาจากคอของฉัน มีเพียงเสียงกระซิบของผู้หญิงนั้นที่ยังคงดังก้องอยู่ ข้าต้องการร่างกายของเจ้า ข้าต้องการอิสรภาพ เจ้าเป็นคนที่เหมาะสม มือของฉันเริ่มขยับได้เอง ฉันยกมือขวาขึ้นอย่างเชื่องช้า มือของฉันเคลื่อนไปสู่หนังสือเล่มนั้น แต่เซซิบู SHI เพื่อปิดหนังสือ มือของฉันค่อยๆลูบไปบนภาพวาดนั้น ความรู้สึกเย็นเยือกแผ่ซ่านจากปลายนิ้ว ภาพวาดของผู้หญิงเริ่มจางลง แต่ความรู้สึกของเธอกลับชัดเจนขึ้นในจิตใจฉัน ใช่แล้ว ยอมจำนนต่อข้า ให้ข้าได้เป็นอิสระ Suddenly ฉันได้ยินเสียงประตูห้องสมุดเปิดออก เสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังโซจิน แต่ฉันไม่สามารถหันโทรไปดูได้ สายตาของฉันยังคงจดจ่ออยู่ที่หนังสือเล่มนั้น ภาพวาดของผู้หญิงเริ่มจางหายไปจากหน้ากระดาษ แต่ความรู้สึกถึงตัวตนของเธอกลับแข็งแกร่งขึ้นในใจฉัน ไม่มีใครสามารถช่วยเจ้าได้ เจ้าต้องเป็นของข้าแล้ว เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาทุกที แล้วเสียงของผู้ชายก็ดังก้องขึ้น น้องสาวคุณกำลังทำอะไรอยู่ เป็นเสียงของบรรณารักษ์ผู้สูงอายุ แต่เสียงของเขาดูเหมือนมาจากเฮนยูอันเดอร์เดอฟาง ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในความมืด ความรู้สึกตัวของฉันเริ่มเลือนลาง ช่วยด้วย ฉันพยายามพูดในใจ แต่เสียงกระซิบของผู้หญิงนั้นกลับแข็งแกร่งขึ้น เงียบเงียบซะ ไม่อยู่ใครได้ยินเจ้า เจ้าต้องเป็นข้าแล้ว มือของฉันยังคงลูบอยู่บนหน้ากระดาษ แต่ตอนนี้หน้ากระดาษนั้นว่างเปล่า ภาพวาดของผู้หญิงหายไปแล้ว เหลือเพียงกระดาษสีเหลืองซีด ความรู้สึกเย็นเยือกเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกว่ากำลังสูญเสียคองซีของตัวเอง บางสิ่งกำลังเข้ามาแทนที่ฉัน บางสิ่งที่กู LAO และชั่วร้าย เสียงบรรณารักษ์ยังคงเรียกฉันอยู่ น้องสาวคุณไม่สบายหรือ ทำไมคุณถึงยืนอยู่ที่นี่คนเดียว แดนต้าเดอเชงยินเบียนเดอยูไลยู ดิสแตน ราวกับเขากำลังอยู่ที่อีกฝั่งของกำแพงหนา ฉันพยายามดิ้นรนภายในจิตใจ พยายามยึดคองซีของตัวเองคืนมา แต่พลังของผู้หญิงนั้นแข็งแกร่งเกินไป หยุดเจิ้งซ่าเสียที มันไม่มีประโยชน์ ข้ารอคอยเซอีเก้มานานแล้ว ข้าจะได้เป็นอิสระอีกครั้ง ทูแรน ฉันได้ยินเสียงกระดาษฉีกขาด หนังสือเล่มเก่าหนังสือนั้นเริ่มสลายตัว กลายเป็นผงฝุ่นละอองสีทอง แต่แทนที่มันจะเซี่ยวซานไป ผงฝุ่นเหล่านั้นกลับลอยเข้ามาหาฉัน เข้าสู่ปากและจมูกของฉัน ความรู้สึกเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่ว แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ฉันมองเห็นภาพผ่านตาของคนอื่น ภาพของห้องสมุดแห่งนี้ในอดีต ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดโบราณ เธอกำลังเขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยความเร่งด่วน แล้วมีเสียงฉีเอาเมนที่ประตู เสียงตะโกนและเสียงเจี้ยวบูอาอันวุ่นวาย เธอซ่อนหนังสือไว้บนชั้นหนังสือสูง แล้วก็มีคนบุกเข้ามาในห้อง พวกเขาจับเธอไป ด้วยข้อหาว่าเธอเป็นแม่มด ในขณะที่พวกเขาพาเธอออกไป เธอเหลือบมองหนังสือเล่มนั้นครั้งสุดท้าย และพูดคำสาปว่า จิตวิญญาณของข้าจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ รอคอยผู้ที่เหมาะสม เพื่อข้าจะได้กลับมา ภาพเหล่านั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ความรู้สึกของเธอยังคงอยู่ในใจฉัน ความโกรธ ความเจ็บปวด และความปรารถนาในอิสรภาพ ตอนนี้เจ้ามิงใบ LE ไหม ข้าต้องการอิสรภาพ และเจ้าจะให้มันแก่ข้า ทูแรน ฉันรู้สึกดาวบางสิ่งเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกเย็นเยือกหายไป เคอเออร์ไดซีเดอเอสไอความรู้สึกแปลกประหลาด ฉันรู้สึกว่ากำลังจมดิ่งลงไปในความมืด ในขณะที่บางสิ่งกำลังลุกขึ้นมาในร่างกายของฉัน เสียงสุดท้ายที่ฉันได้ยิน SHI เสียงบรรณารักษ์ พระเจ้าช่วย แสงไฟในห้องสมุดสว่างขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงเครื่องปรับอากาศที่เพิ่งเริ่มทำงานดังขึ้น ความเย็นเยือกที่เคยห่อหุ้มร่างกายฉันค่อยๆจางหายไป ความรู้สึกถึงการมีอยู่ของเธอในจิตใจฉันเริ่มอ่อนแรงลง ไม่ เสียงกระซิบนั้นแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน บูเก้เน่ง หนังสือเล่มเก่าหนังสือนั้นสลายตัวเป็นผงฝุ่น ละอองสีทองลอยกระจายอยู่ในอากาศก่อนจะเซี่ยวซานไป ความรู้สึกหนักอึ้งที่กดทับอยู่บนหน้าอกฉันค่อยๆลดลง ฉันสามารถขยับนิ้วมือได้อีกครั้ง และหายใจเข้าลึกๆเป็นครั้งแรกในหลายนาทีที่ผ่านมา บรรณารักษ์สูงอายุยืนอยู่ที่ประตู ใบหน้าของเขาซีดเผือดด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงของเขายังสั่นเทา คุณรู้สึกไม่สบายหรือ ฉันมองรอบๆห้องสมุด ทุกอย่างกลับสู่สภาพปกติ แสงแดดยังส่องผ่านหน้าต่างอย่างสวยงาม ฝุ่นละอองยังลอยละล่องในแสงทอง แต่หนังสือเล่มนั้นได้หายไปแล้ว เหลือเพียงความทรงจำที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น หนังสือเล่มนั้น ฉันพูดด้วยเสียงแหบแห้ง บรรณารักษ์มองไปที่ชั้นหนังสือที่ว่างเปล่า แล้วกลับมามองที่ฉันอีกครั้ง หนังสือเล่มไหนนะ เขาดูสับสนจริงๆ หนังสือปกหนังสีน้ำตาล ฉันพยายามอธิบาย ไม่มีชื่อเรื่องมีแต่ลวดลายสีทอง บรรณารักษ์ส่ายหัวอย่างช้าๆ ไม่มีหนังสือแบบนั้นในห้องสมุดแห่งนี้ เขาพูดอย่างหนักแน่น ผมทำงานที่นี่มา 40 ปี จำหนังสือทุกเล่มได้อย่างขึ้นใจ ฉันรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะยืนยัน สิ่งที่เกิดขึ้นเกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยเหตุผล ขณะที่ฉันเดินออกจากห้องสมุด ความรู้สึกสุดท้ายที่ฉันได้รับจากเธอ บู SHI ความโกรธฮูโอ SHI ความเศร้า แต่เป็นความสงบ ราวกับเธอซองยูไซหลังจากรอคอยมานาน ได้พบกับความสงบสุข ลมเย็นพัดโชยมาที่ใบหน้า ขณะที่ฉันก้าวออกสู่แสงอาทิตย์ โลกภายนอกดูสดใสและจริงมาก เสียงการจราจร เสียงนกร้อง เสียงคนพูดคุยกัน ทั้งหมดล้วนเป็นเสียงของชีวิต ฉันเหลือบมองกลับไปที่ห้องสมุดเป็นครั้งสุดท้าย ผ่านหน้าต่างบานใหญ่ ฉันเห็นเงาของผู้หญิงในชุดโบราณ ยืนอยู่ชั้นบน เธอยิ้มให้ฉัน แล้วค่อยๆจางหายไป บางที บางเรื่องราวก็ไม่ควรถูกเปิดอีกครั้ง บางความลับก็ควรถูกทิ้งไว้กับอดีต และบางอิสรภาพก็สามารถพบได้เพียงการปล่อยวาง ฉันหายใจเข้าลึกๆ แล้วหันหลังให้กับอาคารโบราณหลังนั้น ก้าวเดินต่อไปบนถนนที่ทอดยาว ด้วยบทเรียนที่ไม่มีวันลืม เกี่ยวกับเส้นแบ่งระหว่างอดีตและปัจจุบัน และราคาขององค์การแสวงหาความรู้ที่ไม่ควรล่วงล้ำ